ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าผู้บริหารในบริษัทไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับหนึ่งในคำถามที่คุณคงจะมีกันแน่ๆเลยก็คือว่าถ้าเรามีสินค้าที่ขายดีอยู่แล้ว เราจำเป็นไหมที่จะต้องไปคิดสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วผลิตภัณฑ์เก่าล่ะสิ่งที่เรามีขายแล้วก็ขายดีอยู่แล้วเนี่ยเราควรที่จะต่อยอดมันไหมถ้ามันขายดีอยู่แล้ว เราจำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลาเสียทรัพยากรในการทำอะไรใหม่ๆอีกหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะคิดว่ามันก็ทำได้ทั้งสองทางนะมันเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี แต่ว่าจริงๆแล้วในแง่มุมของการบริหารครับมันมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งมันคืออะไรทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วหลายครั้งที่เราสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางครั้งเราสอนเสร็จแล้วนักศึกษาก็จะใช้ความรู้เรื่องการบริหารเรื่องการตลาดไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับซึ่งเราเสียดายนะครับไม่อยากจะให้มันจบอยู่แค่นั้นไม่อยากจะให้มันจำกัดอยู่แค่นั้นก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังฉะนั้นก่อนไปฟังนะครับวันนี้อย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับประเด็นคำถามของวันนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติเราเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับที่มีอำนาจในการตัดสินใจนโยบายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการที่เรานี่แหละเป็นเจ้าของเป็น founder เองธุรกิจมันก็โตของมันได้ดีอยู่แล้วเราจำเป็นไหมที่จะต้องไปหาไอเดียธุรกิจใหม่ๆหรือว่าไอเดียในการออกสินค้าแล้วก็บริการใหม่ๆหรืออาจจะมีคำถามมากกว่านั้นนะครับนั่นก็คือธุรกิจเก่าๆของเราเนี่ยเราควรที่จะตั้งเป้ายังไงเหรอ maintain มันให้ดีหรือว่าตั้งเป้าให้มันโตขึ้นแล้วเราต้องหาธุรกิจใหม่หาสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาบ่อยแค่ไหนกันนี่มันเป็นคำถาม common นะครับที่ไม่ใช่เป็นแค่พวกคุณหรอกแต่ว่านักธุรกิจทั่วโลกผู้บริหารทั่วโลกก็เจอเหมือนกันถ้าว่ากันตามตรงในตำราบริหารเนี่ยมันมีทฤษฎีสำหรับเรื่องนี้อยู่โดยเฉพาะนะครับนั่นก็คือคุณจะต้องแบ่งธุรกิจของคุณเนี่ยออกไปเป็น3อย่างด้วยกันก่อนอื่นอยากให้ลองคิดดูก่อนนะครับว่าคุณลองทายดูผู้บริหารที่ดีคือทำอะไรครับระหว่างข้อแรกครับคือต้นไม้ใหญ่เสมือนกับธุรกิจที่เติบโตแล้วธุรกิจที่มั่นคงแล้วข้อ2ครับปลูกต้นกล้าก็คือจากไอเดียเป็นศูนย์เนี่ยให้โตขึ้นมาเป็น10เป็นร้อยได้นี่คือการปลูกต้นกล้าหรือว่า3ครับนั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ก็คือไอเดียธุรกิจใหม่ๆคุณคิดว่าผู้บริหารที่ดีคือคนที่ทำเรื่องใดได้ดีฮะคุณอาจจะมีคำตอบของคุณนะครับและหลายๆคนอาจจะมีคำตอบที่ไม่เหมือนกันเฉลยก็คือจริงๆแล้วผู้บริหารที่ดีคือคนที่ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ดีครับแต่ว่าผู้บริหารที่ยอดเยี่ยม Great Executive คือคนที่ทำทั้ง3เรื่องได้ดีพูดง่ายๆก็คือธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับผืนป่าอาณาจักรของคุณคือผืนป่าผืนหนึ่งครับที่ดินแปลงหนึ่งธุรกิจที่คุณทำมาตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับเป็นเงินที่เอาไปจ่ายเงินเดือนพนักงานขยายกิจการทั้งหมดนี้เราถือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่แต่ว่าคุณในฐานะที่เป็นผู้บริหารอาณาจักรแห่งนี้คุณมีหน้าที่ไม่ใช่ให้ทั้งที่ดินมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวแแต่ว่าเป็นการทำให้ที่ดินนี้มันอุดมสมบูรณ์เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ให้ได้มันต้องมีทั้งต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีทั้งต้นกล้าแล้วก็มีทั้งเมล็ดพันธุ์ก็คือพูดง่ายๆต้นไม้ใหญ่คือต้นไม้ที่เป็นธุรกิจเดิมของคุณที่พาให้คุณมีทุกวันนี้ได้คุณอาจจะเริ่มทำธุรกิจจากไอเดียอะไรของคุณเนี่ยแล้วมันขายได้ขายดีนี่คือต้นไม้ใหญ่แหละครับแต่ว่าต้นไม้ใหญ่มีวันที่มันจะต้องจากไปไม่ว่าธุรกิจไหนก็ตามบนโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเสมอธุรกิจบางอันอาจจะมี cycle นะครับมีวงจรชีวิตที่ยาวหน่อยถ้าคุณทำปัจจัย4อาหารยาที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มนี่คือธุรกิจที่มี life cycle ที่อาจจะยาวหน่อยถ้าคุณเป็นธุรกิจอื่นๆ life cycle วงจรชีวิตของมันก็อาจจะสั้นหน่อยดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องตระหนักรู้แล้วก็พึงระวังไว้ว่าต้นไม้ใหญ่ของคุณมันสร้างเงินให้คุณได้แต่มันก็มีวันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเหมือนกันดังนั้นพอคุณเข้าใจทั้ง3เรื่องครับคุณน่าจะกลับไปตอบคำถามแรกได้ก็คือเราควรที่จะทำธุรกิจเก่าต่อไปอย่างเดียวหรือควรที่จะมีไอเดียธุรกิจใหม่มาทำไหมคำตอบคือต้องมีทั้ง3อย่างครับธุรกิจที่เป็นต้นไม้ใหญ่คุณก็มีหน้าที่ดูแลมันให้มีอายุยืนยาวอยู่กับคุณได้นานที่สุดเติบโตปีละนิดปีละหน่อยอันนี้เป็นไปได้แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็ต้องระลึกว่าผืนป่าของคุณยังมีแค่ต้นไม้ต้นเดียวนะที่มันยังเป็นสิ่งที่ออกดอกออกผลให้คุณมีกินทุกวันนี้คุณก็มีหน้าที่หาไอเดียใหม่ๆจากไอเดียเมล็ดพันธุ์นี่แหละวิเคราะห์ให้ดีวิเคราะห์ให้เป็นวางกลยุทธ์ให้ถูกต้องแล้วเลือกมันมาปลูกเพื่อที่จะให้ต้นไม้ใหม่นี้โตขึ้นมาได้ถ้าคุณบริหารดีพอต้นไม้ใหญ่ต้นเดิมของคุณก็จะค่อยๆโตต่อไปอีกทีละนิดทีละหน่อยและก็ยังไม่ตายง่ายๆในขณะเดียวกันต้นไม้ต้นใหม่ที่คุณคัดเลือกไอเดียเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาปลูกมันก็จะโตขึ้นมาตอนนี้คุณก็จะมีเครื่องสร้างเงินที่เป็นธุรกิจเป็นต้นไม้ต้นใหม่มาอาจจะเป็น2ต้น3ต้น4ต้นแน่นอนว่าพอมันมีหลายๆต้นแล้วถ้าต้นหนึ่งจะตายไปด้วยอายุขัยของมันด้วยการโดน disrupt ด้วยอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจคุณก็ยังจะอยู่ต่อไปได้ซึ่งนี่เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาในการวางกลยุทธ์ธุรกิจมากกว่านี้นะครับเรากำลังจะมีหลักสูตร Shortcut Executive MBA นะครับเป็นหลักสูตรที่ผมแล้วก็อาจารย์ทุกท่านเนี่ยร่วมกันคัดเนื้อหาเน้นๆนะครับจากห้องเรียน MBA โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารระดับสูงเกี่ยวกับการวางกลยุทธ์ธุรกิจหลักสูตรนี้ผู้บริหารจะได้เรียนรู้วิธีการแปลงความฝันหรือว่าเป้าหมายของธุรกิจคุณเนี่ยให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่จับต้องได้และจากกลยุทธ์ที่จับต้องได้นั้นคุณก็จะสามารถสร้างแผนงานที่นำไปปฏิบัติได้จริงนำไปบริหารได้จริงภายในองค์กรของคุณในแผนงานนี้ก็จะประกอบไปด้วยวิธีการทำให้เดินไปถึงเป้าหมายซึ่งเราคัดเนื้อหาเน้นๆมาครบทั้ง3โมดูลของการเรียน MBA เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ strategy การวางกลยุทธ์การแปลงเป็นแผนและเรื่องของ corporate finance การวางแผนการเงินของกิจการผู้บริหารที่ดีผู้บริหารที่เก่งควรที่จะเข้าใจอะไรเรื่องการเงินควรที่จะวิเคราะห์การเงินอะไรเป็นบ้างและควรที่จะวางแผนยังไงให้ธุรกิจเติบโตได้และการเงินมั่นคงรวมถึงโมดูลของ marketing และ branding เพราะการทำการตลาดไม่ใช่แค่การทำโฆษณาให้มีคนมาซื้อแต่แผนที่คุณจะเติบโตได้ในระยะยาวผู้บริหารควรจะมีมุมมองเรื่องการตลาดอะไรบ้างทั้งหมดนี้ผมและอาจารย์ท่านอื่นๆได้รวบรวมเนื้อหาเอามาสอนในหลักสูตร Shortcut Executive MBA สรุป Executive MBA ใน 2 สัปดาห์ซึ่งในครั้งที่แล้วก่อนโควิดเนี่ยเราเคยจัดกันไปแล้วนะครับที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆและคนที่เรียนกันไป ก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับธุรกิจได้จริงๆ ที่สำคัญนะครับหลักสูตรนี้ผมยังเชิญผู้บริหารจากบริษัทมหาชนชั้นนำในประเทศไทยเนี่ยมาแชร์ความรู้ในเรื่องของการวางแผนวางกลยุทธ์ตั้งแต่บริษัทเขาเป็นบริษัทเล็กๆ จนเติบโตมาจนเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชนได้ และผมก็ยังได้เอาเนื้อหา และกรณีศึกษาที่ผมไปเรียนมาในเรื่องของ strategy การวางกลยุทธ์จาก Harvard Business School มาเป็นส่วนประกอบสำคัญในการพัฒนาหลักสูตรนี้อีกด้วย และสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดหลักสูตรนี้ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ไม่ว่าคุณจะมาเรียนเองหรือว่าส่งผู้บริหารคนอื่นๆมาเรียน ค่าเรียนทั้งหมดที่เกิดขึ้นในหลักสูตรนี้คุณจะสามารถเอาไปหักเป็นค่าใช้จ่ายลดภาษีได้ถึง 200%เหมือนกับว่าคุณและผู้บริหารทุกคนจะได้องค์ความรู้ที่สำคัญในการเอาไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจให้เติบโตแล้วก็ยังได้ลดภาษีอีก 200%ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจ Shortcut Executive MBA รุ่นที่ 3 ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์แล้วก็ QR code ไว้ให้ใครที่สนใจทักมาสอบถามกันได้ว่าคุณจะได้เรียนเนื้อหาที่เข้มข้นขนาดไหน และมีอะไรบ้างที่คุณจะได้รับจากหลักสูตรนี้ แล้วเจอกันในหลักสูตรครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ